วันนี้ชาวบ้านด่านดู มาช่วยช่างทำงานเพื่อบุญ มาช่วยขนไม้ยูคาและมา ช่วยเทปูนองค์พระ มีแม่โอใต้เฉยยายยายเติม มาช่วยช่าง ในการ ขนหินขนทรายผสมปูน โมทนาสาธุกับญาติโยมชาวบ้านด่านดู่ที่มาช่วย ช่างเทพระ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อ ตอนนี้กำลังทำการเทหน้าตัก ส่วนบน ต้องย้ายลอกใหม่ย้ายแท่นปูนใหม่ ชาวบ้านที่มาช่วยทำก็มีประสบการณ์ในการทำงานในเรื่องปูน มากันมาพอสมควร มีแต่ เคยเป็นผู้รับเหมากันทั้งนั้น